มีเด็กน้อยงอนนะคะ เด็กน้อยงอนหนึ่งอัตรา ฟาดงวงฟาดงา พ่อเสมพาแม่ต่ายไปเดินออกกำลังกายก่อนนะคะ แล้วถึงจะกลับมารับพี่ปีไปนะคะ ทางนี้ไม่ยอมนะคะ อยากไปด้วย <laughs> กำดินผึกใหญ่เลย เดี๋ยวก็ได้ไป เดี๋ยวก็ได้ไป เดี๋ยวก็ได้ไปเที่ยวแล้ว ใจเย็น ใจเย็น รอแม่มาก่อน เดี๋ยวก็ถึงคิวหนูได้ไปเที่ยวแล้ว ไม่ต้องโกรธ ไม่ต้องโกรธ โกรธมาก โกรธมาก เมื่อไหร่จะมา เมื่อไหร่จะมา จะได้พาหนูไปสักที โอ้โห โอ้ จะทำอะไร โอ้ เฮ้ย ตอนนี้หงุดหงิดนะ นกบินผ่านก็ไม่ได้ โวยวายใหญ่เลย กลัวไม่ได้ออกเดิน โอ้โห นอนรอก็ได้ว่าซั่น อยากมาหลายนอนรอเลยค่ะ ไม่มาสักทีนะคะ นอนรอก่อน เฮ้ย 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 เอา เอา อุ้ย ไอ้ยา เฮ้ย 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 ไอ้ เดี๋ยวพาไป เดี๋ยวพาไป ฮะ เสียง มีเสียงงอนด้วย เดี๋ยวแม่พาไป เอ้ย โย โย เออ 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 มีจุ๊บมือด้วย จุ๊บปากด้วย จุ๊บจุ๊บจุ๊บด้วย ตอนนี้มาถึงบ้านน้องมิ่งนะคะ ไปแล้ว ไปแล้ว จันหลันจันหลันจันหลันจันแล้ว ถึงบ้านน้องมิ่งแล้วนะคะ จะมาเล่นกับน้องนะคะ โอ้ย ผ่านต้นไม้ต้นนี้บ่ได้ค่ะ ต้องขอแวะซะก่อนว่าซั่น ผ่านต้นไม้ต้นนี้ต้องแวะก่อนนะคะ บู ม่วนคัก ไปแล้ว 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 ไปไส ไปไส ไปตายนั่น ตามหาน้องนะคะ ตามหาน้องนะคะ ตามหาน้องมิ่งอยู่ไหน น้องมิ่งอยู่ไหนวะสัน โอ้ มิ่งอยู่นู่นนะคะ มิ่ง มิ่งผูกหรือปล่อย โอ้ เนียนเลยนี่ ผูกต้นนี้เลย พอดีเลยนั่น ถึงกันอยู่ เออ บ่ผูกบ่ได้ เดี๋ยวจะเข้าไปหาแม่หางดี เพื่อนอะ เพื่อนอะ เพิ่นมาตักทายพี่ เป็นหยังคุณตา
โอ้ย ว่าสิไปตัดยาง
มันเป็นจังได มันสตาร์ทบ่ได้ติ
เออ เฮ็ดแต่เฮ็ดแต่นี่นะ
โอ้ เนาะ ออกแฮงยามแลงตัวนี้
คักเลย
ออกกำลังกายตอนเย็นนะคะ
เครื่องตัดบ่ แม่นสิใส่มือสิ
มันก็ได้ใส่มีด มันก็ได้ใส่แต่มีดนั่นละ ใส่เครื่องบ่ได้ดอก
ติดแล้วมันดับ
เออ เร่งบ่ขึ้น
เร่งบ่ขึ้น
เครื่องฮอนด้าเป็น เครื่องลอกเลียนแบบฮอนด้าที่เรียกว่า
ดึงเบิ่ง
โอ้ พี่ปีของเรา โอ้ ได้กินอ้อย พุดอะ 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 น้องมิ่งเช็ค เช็ค เช็ค น้องมิ่งเช็ค น้องมิ่งเช็คสภาพ โอ้ พี่ปีคือดำดีแท้ มิ่งมา เฮ้ย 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 <laughs> อิหยังนี่ อิหยังนี่ ตัวอะไรครับเนี่ย ว้าย โย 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 พุ้น น้อยๆ ก็ฮู้สักลาย สิสักลายให้พี่ปีคือกันตัวนี้ โย่ ให้พี่เล่นนำแน่ ให้พี่เล่นด้วย อ้ยา เพิ่นคันแข้วเพิ่นติเนาะ ง่าน้อยเพิ่นกำลังสิออก เอาพี่ปีนอนลงเล่นทรายเลยพี่ปี เบิ่งอึ่งอ่างน้อยนี่ อึ่งอ่างน้อยนี่ อะดะ วะดะ ตีนน้อยวะดะ ขาน้อยเพิ่นขวดใส่เขา พี่ปีบอกไม่สะทกสะท้านจ้าว่าซั่น หันนะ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  อย่าอย่าอย่า เห็นหางเขาสวยอ่ะ เออพี่ปีนอนเล่นแล้วบัดนี้เอ้า เออ เอออย่ามากวนพี่ว่าซั่นให้พี่เล่นแน่ <laughs> เฮ้อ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 
เราดับแล้ว
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เฮ้อ เฮ้ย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 
พูดกับบ่ใส่
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยลูกทุ่งคักขนาด ตัดหญ้าให้เกิบกับบ่ใส่อีบูดกับบ่ใส่บ่ย่านเหยียบตอหญ้าบ่ ไปแล้วนะสตาร์ทติดแล้ว เครื่องแรงฟิตดีนะคะ ติดแล้วบ่อยากดับได้บัดนี้ เครื่องเพิ่น มิ่งครับไปขุดหยังอยู่นั่นนั่น หืม มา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 หาพี่ปีเร็ว มิ่ง หาพี่ปีหาพี่ปีเออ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  เออ เยอะนะ อย่าลอยอย่าลอย เห็นหางพี่สวยแน่บ่ได้เลยเฮ้ยเฮ้ยนั่นน่ะต่อยหลังต่อยหลัง เอาขาหลังโชว์ขาหลังหน่อยครับ ตามิ่งโชว์ขาหลังหน่อย เอาเมื่อวานนะคะ ก็ขอบคุณแม่เย็นมากๆนะคะ ที่เอาลูกพลับไปให้นะคะ เมื่อวานนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยจ้า ลูกพลับบ้านหวานแซ่บกรอบดีค่ะ เพิ่นแบ่งเด็กแก่งได้ค่ะเมื่อวานแบ่งทุกเชือกนะคะ แม่เย็น ได้กินผู้ละเล็กละน้อยค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เฮ้ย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  เออพี่ปีพี่ปีพี่ปี ออกมาออกมา พุดอะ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 อ้า เฮ้ยเฮ้ยอโยอโย ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาละเอาละ วัดอะวัดอะขาหน่อยเปิ้นขาหน่อยเปิ้น <laughs> โอ้เหยียบขาเขาอีก <laughs> โอ้หูวิตี้อีกพุดอะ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  เออเออ เอายังไงดี เอายังไงดีโอ้โห <laughs> เอาไงดี เอาไงดี ไอ้เชี่ยว ไอ้ยะ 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 เฮ้ย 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 หืม หืม อื้อหือ อื้อหือ เออ พี่เพิ่นก็อ้อนน้องเพิ่น อะดะ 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 โย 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 ได้มาหาน้องแล้วนะคะ ร่าเริงเลย ได้มาเล่นกับน้องนะคะ พู้นน่ะ เอ้ย สลันเฮโย สลันเฮโย เฮ้ย น่ารักมาก ไหน ไหนจะเอาทักทายกันหน่อยก่อน เอ้ย ชวนกันไปเที่ยวไสมื้อแลง ไปบ้านหนองดาวบ่นอ พะนะติเนาะ เขาเปิดผับบ่นอ มื้อแลงนอ ห้อยตะขาจังใด พุ่นเด้ ผูกอยู่พุ่น พุ้นอะ พุ้นอะ เว้ย พ่อพันธุ์ชั้นเยี่ยม เว้ย <laughs> เว้ย <laughs> เฮ้ย ปีบอกยังน้อยอยู่ นั่นน้อยอยู่ โอ้โห นักเลงฟันน้ำนม สุดยอดเลย นักเลงฟันน้ำนม พุ้นอะ พุ้นอะ ยังบ่ทันได้หย่านมเลย เป็นก้าวเป็นกระบวนแท้น้อ มิ่งเอ้ย โอ้ โอ้ กอดขาเขาไว้อีก โอ้ พี่ปีสกัดขาไว้ เอ้า เอ้า สกัด ต่างคนต่างสกัด เอ้า โอ้ งง งง จะไปทางไหนดี โอ้ย งง งง งงแล้วครับ โอ้ งงแล้วครับ โอ้ เฮ้ย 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 โย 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 เรียกน้องมา
แต่แลนแต่เห่าเลย
โย อือฮึ อือฮึ ว่าไงมิ่ง มิ่ง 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 สังเกตอยู่ค่ะ มิ่งสังเกตอยู่ว่าสิเอาจังใดดี เอาเล่นลงไป อยู่บ้านบ่มีทรายเล่น เออ เล่นคักๆ เออ นั่น ไอ้เหี้ย บู๊ คันแน่ง ค่ะ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะคะ หนึ่งแชร์ หนึ่งไลค์ คือหนึ่งกำลังใจนะคะ เดี๋ยวไว้ติดตามต่อคลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ